รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการในหลวงในดวงใจ MEA DEEMISSION รายการที่จะพาทุกท่านไปเปิดโลกแห่งการเรียนรู้เรื่องไฟฟ้าพลังงานและสิ่งแวดล้อมครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอลพาคุณผู้ชมไปชมโครงการดีๆที่การไฟฟ้านครหลวงได้จัดขึ้น เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้กับน้องๆเยาวชนในการอนุรักษ์ป่าชายเลนครับ และในวันนี้นะฮะเรายังคงอยู่กันที่เดิมครับ ป้อมพระจุลจอมเกล้าจังหวัดสมุทรปราการครับ แต่ว่าจะมีกิจกรรมดีๆอะไรให้เราได้ติดตามกันนั้นไปชมกันเลยครับ มาถึงจุดนี้ครับ ตรงนี้นี่แสดงเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับผม
ครับผมณจุดนี้นะครับเป็นหลุมปืนเสือหมอบในจำนวนเจ็ดกระบอกที่รัชกาลที่ห้าได้สั่งซื้อมาจากประเทศอังกฤษนะครับไอ้หลุมนี้เป็นหลุมที่ห้านะครับจัดแสดงเพื่อที่จะให้ราษฎรหรือนักศึกษาโดยทั่วๆไปได้เข้ามาชมได้เข้ามาศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับโดยเฉพาะปืนเสือหมอบที่เราเห็นอยู่นี้นะครับได้สั่งซื้อมาจากประเทศอังกฤษเมื่อ ร้อยยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้วนะครับได้สั่งซื้อเข้ามาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้าจำนวนสิบกระบอกด้วยกันนะครับติดตั้งอยู่ที่ป้อมพระจุลแห่งนี้ที่เรามองเห็นอยู่นี้นะครับจำนวนเจ็ดกระบอกด้วยกัน แล้วก็ติดตั้งอยู่ที่ป้อมผีเสื้อสมุทรซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับป้อมพระจุลที่มีแม่น้ำขวางกั้นอยู่นะครับอีกสามกระบอกด้วยกันนะครับทุกกระบอกนี้ยังใช้ได้เลยนะครับยังใช้ได้ทุกกระบอกเลยโดยเฉพาะกระบอกที่สี่เนี้ยเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าสมเด็จพระเทพมาทดลองยิงนะครับยิงแล้วก็ลงกินเนสบุ๊กเรียบร้อยมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับปัจจุบันนี้ปืนชนิดนี้ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับที่ประเทศไทยเรานี่แหละครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับสาระความรู้ที่มากมายเลยแหละครับ ช่วงนี้พักกันครู่เดียวครับ
ดึกแล้ว ทำไมเราต้องมาที่นี่ เขาบอกผมว่าเพราะเมืองนี้ไม่เคยหลับ สามเมืองที่พื้นที่ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ใช้ไฟเกือบหนึ่งในสามของทั้งประเทศ เมืองที่ชีวิตหนึ่งวันเหมือนมีมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมืองที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้า แต่คนทั้งโลกต่างพากันมากินอาหารข้างถนน เมืองที่อินเทอร์เน็ตคือโลกอีกใบของพวกเขา เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก และเป็นเมืองที่จะก้าวเป็นศูนย์กลางของอาเซียน คงจริงอย่างเขาว่า ถ้าเมืองไม่เคยหลับ แล้วเราจะหลับได้ยังไง
การไฟฟ้านครหลวง รู้จักและมองเห็นศักยภาพของสามเมืองนี้ดี เราจึงเตรียมความพร้อมและวางรากฐานเพื่อก้าวสู่ความเป็นมหานครของอาเซียนในอนาคต ห้าสิบห้า ปี การไฟฟ้านครหลวง
กลับมาในช่วงนี้นะครับเรายังคงอยู่กับโครงการปลูกป่าชายเลนพิทักษ์นครหลวงนะครับและตอนนี้นะฮะบอลก็ยืนอยู่ที่อาคารนิทรรศการเปิดโลกป่าชายเลนครับข้างในจะมีอะไรบ้างนั้นตามบอลมาเลยครับ และตอนนี้นะครับบอลก็เข้ามาอยู่ภายในนิทรรศการเปิดโลกป่าชายเลนนั่นเองนะครับและในนี้นะฮะก็จัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของป่ากงกลางนะครับป่าชายเลนทั้งหลายนะฮะแล้วก็ยังมีนี่ครับเป็นแนวคิดสร้างกำแพงทึบบังคลื่นนั่นเองนะครับ ที่เราเห็นกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่าเป็นเสาไฟฟ้าที่ไม่ใช้แล้วแล้วก็มียางรถนะครับอยู่นะฮะก็ อันนี้จะจำลองออกมานะครับให้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่าเวลาคลื่นเนี่ยซัดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับเสาไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยจะสามารถกำบังคลื่นได้หรือเปล่านะครับอ่ะลองดูนะครับ นี่ฮะ ถ้าน้ำมาแล้วเป็นยังไงครับ น้ำก็ไปไม่ถึงตัวบ้านนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้นะครับก็จะจัดแสดงในเรื่องของนกชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนนั่นเองนะครับ เอาละครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูนิทรรศการในส่วนอื่นๆกันดีกว่านะครับไปเลยครับ และตอนนี้นะครับบอลก็อยู่กับพี่บุ้งครับผู้ดำเนินงานโครงการนี้นั่นเองครับสวัสดีครับพี่บุ้งครับ
สวัสดีค่ะ
อยากถามถึงผลตอบรับของโครงการนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ โครงการกปนเรื่องของป่าชายเลนนี่นะคะ มีการตอบรับดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเราเปิดโอกาสให้ให้โรงเรียนต่างๆนะคะ
อืม
ในระดับประถมมัธยม แล้วก็อุดมเนี่ยเข้ามาร่วมโครงการก็มีผู้เสนอโครงการเข้ามาสมทบร่วมกันเสนอมาถึง
ครับ
เก้าสิบห้า โรงเรียนเนี่ย
ครับอืม
เราคัดเลือกไว้ห้าสิบห้า โรงเรียนตาม
อืม
ปีที่การไฟฟ้านครหลวงครบรอบ ห้าสิบห้า ปีค่ะ
อ่างั้นให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยครับเกี่ยวกับโครงการนี้หน่อยครับ
การไฟฟ้านครหลวงเนี่ยโดยวิสัยทัศน์พูดถึงในเรื่องของความห่วงใยสังคมนะคะ เรามีโครงการนี้ปลูกป่าชายเลนเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียว นอกนั้นก็ลดการกัดเซาะชายฝั่ง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากเลยในเรื่องของพื้นที่ชายฝั่งที่มันหดหายไป นั้นก็เชิญชวนนะคะทุกๆท่านว่าร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าชายเลนเพื่อรักษาพื้นที่ชายฝั่งของเรานะคะ
อืม ครับ
ให้มันคงอยู่ แล้วก็เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพิ่มอากาศดีๆให้กับพวกเราค่ะค่ะ
อืมและกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงครับที่จัดกิจกรรมดีๆที่สร้างสรรค์เพื่อสิ่งแวดล้อมขึ้นมาครับขอบคุณมากนะครับพี่บุ้งคร
ค่ะ ค่ะ ขัอบคุณค่ะ
บ เอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วคุณผู้ชมครับธรรมชาติเป็นของส่วนรวมเราต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับและอย่าลืมกลับมาพบกับรายการในหลวงในดวงใจ MEA DEEMISSION ได้ใหม่คราวหน้าบอลจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกการเรียนรู้ที่ไหนกันต่อรอติดตามชมห้ามพลาดนะครับวันนี้บอลต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ การไฟฟ้านครหลวงจุดประกายการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพกับกิจกรรม Young MEA ครอบครัวรุ่นใหม่ฉลาดใช้พลังงานโดยเปิดพื้นที่รับสมัคร สามสิบ ครอบครัวที่มีใจรักพลังงานและสิ่งแวดล้อม ร่วมศึกษาการเพิ่มมูลค่าจากขยะเหลือใช้ให้แปลงสภาพเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตกระแสไฟฟ้าพร้อมบุกแหล่งเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายในจังหวัดราชบุรีศึกษาแหล่งกำเนิดพลังงานและเทคนิคประหยัดพลังงานภายในบ้านประหยัดพลังงานต้นแบบที่มีหลากหลายเคล็ดลับในการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพจากวิศวกรผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้ความรู้ควบคู่ความสนุกสนานในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาร่วมกันเปิดประสบการณ์การเรียนรู้เรื่องพลังงานกับการไฟฟ้านครหลวงง่ายๆเพียงสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยัง เอ็ม อี เอ ดอท คอม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม สาม หก สอง กิจกรรมนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ